สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามช่อง Greenery House นะครับ สำหรับวันนี้พาคุณผู้ชมทุกท่านมาอยู่ท่ามกลางบรรยากาศทุ่งนากับธรรมชาติที่แสนสวยงามและก็อากาศที่บริสุทธิ์นะครับ สำหรับช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูหลังการเก็บเกี่ยวข้าว เป็นช่วงฤดูฝนนะครับ ซึ่งชาวนาก็จะพักจากการทำนาปลูกข้าวนะครับ ในช่วงหน้าฝนแบบนี้พืชพันธุ์ต่างๆ ต้นไม้ใบหญ้าก็จะเจริญเติบโตอุดมสมบูรณ์เป็นพิเศษนะครับ โดยเฉพาะพืชพันธุ์ไม้น้ำ และที่เราจะพูดถึงเป็นพระเอกของเราในวันนี้นะครับ ก็คือดอกบัวนานั่นเองครับ ซึ่งดอกบัวนาตามธรรมชาติก็จะมีอยู่หลากหลายสายพันธุ์ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นดอกสีแดง ดอกสีขาวนะครับ แต่ที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็คือดอกบัวนาสีม่วงนะครับ ซึ่งเจ้าดอกบัวนาสีม่วงนี้นะครับ ก็เป็นพันธุ์ไม้น้ำที่สามารถจะเจริญเติบโตได้ง่ายในธรรมชาตินะครับ เขาจะมีเหง้าฝังอยู่ใต้ดินในช่วงฤดูแล้งนะครับ เมื่อถึงฤดูฝนเหง้าพวกนี้ก็จะเจริญเติบโตขึ้นมา แล้วก็ชูช่อดอกเต็มท้องทุ่งนาเลยครับ แต่อย่างที่บอกไปนะครับว่าดอกบัวนาพวกนี้จะมีให้เห็นเฉพาะช่วงฤดูฝนเท่านั้น วันนี้เราเลยจะทดลองนำดอกบัวนาพวกนี้นะครับ ไปปลูกในกระถางในอ่างบัวดูนะครับ ว่าจะมีการเจริญเติบโตแล้วก็ให้ดอกที่สวยงามเหมือนตอนที่อยู่ในธรรมชาติหรือไม่นะครับ สำหรับวิธีการปลูกนะครับ ก็เริ่มจากเตรียมดินปลูก ซึ่งดินที่เราจะใช้ก็เป็นดินลักษณะเดียวกับในนาข้าวนะครับ ซึ่งจะเป็นลักษณะของดินเหนียว หรือว่าดินเหนียวปนทรายนะครับ ตอนที่นำมาปลูกเราก็จะเด็ดใบออกทั้งหมดนะครับ ให้เหลือเฉพาะเหง้าของต้นบัวนา ซึ่งเราจะทำการทดลองปลูกในบ่อซีเมนต์นะครับ โดยด้านในนะครับก็จะใช้ยางรถยนต์เก่าเป็นตัวใส่ดินปลูกนะครับ เราก็จะปลูกไปประมาณ สี่ถึงห้า กอนะครับ เพื่อไม่ให้เขาแน่นจนเกินไป ผ่านไปประมาณหนึ่งเดือนนะครับ มีใบเล็กใบใหญ่เกิดขึ้นมามากมายนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเจริญเติบโตที่ดีนะครับ และเมื่อผ่านไปสักประมาณ สี่สิบห้า วันนะครับ ก็จะเริ่มแทงดอกให้เห็นนะครับ ซึ่งดอกในช่วงแรกก็จะเป็นดอกเล็กๆนะครับ อาจจะไม่สวยเท่าที่อยู่ในธรรมชาติจริงๆของเขานะครับ เนื่องจากอาจจะมีธาตุอาหารที่ไม่เพียงพอนะครับ แต่เมื่อผ่านไปประมาณ สอง เดือนมีการให้ปุ๋ยบำรุงต้นนะครับ เขาก็มีดอกที่สวยงาม มีลำต้นใบที่เงางามเหมือนตอนอยู่ในธรรมชาติจริงๆเลยครับ ซึ่งสำหรับปุ๋ยก็ใช้เป็นปุ๋ยสำหรับดอกบัวนะครับ ที่ฝังลงไปในดิน สามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปครับ และที่สำคัญนะครับ ต้องปลูกในสถานที่ที่แดดส่องถึงตลอดทั้งวันนะครับ เพียงเท่านี้บัวของเราก็จะสวยงามแล้วก็มีดอกให้ชมไปตลอดนะครับสำหรับวิธีการทดลองปลูกบัวนาครั้งนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ดอกบัวนาธรรมดาทั่วไปเมื่อจับนำมาปลูกในกระถาง ก็สามารถที่จะเพิ่มความสวยงาม เพิ่มความสดชื่นให้กับสวนของเราได้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปวิดีโอต่อๆไปของทางช่องเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ